ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยแล้วกันนะฮะผมวันนี้ก็อยู่กับช่องยศกรเดอะเลโอกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวการ์ดยูกิโอ deck ไกเซอร์หนึ่งรหัส หนึ่งสามห้าแปด volume สี่กันอีกแล้วนะฮะ อ่ะซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ผมได้รีวิว deck อ่าเป็น deck อ่าไกเซอร์เหมือนกันนะฮะแต่เป็นของ volume สามนะฮะ ซึ่งผมบอกก่อนเลยว่าไอ้ deck volume สี่กับ volume สามเนี่ยการ์ดใน deck ก็ถือว่าไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าใน deck ของ volume สี่เนี่ยมันจะมีการ์ดอ่าใหม่ๆเข้ามาเสริมบ้างบางใบเดี๋ยวเราลองไปเปิดดูกันเลยนะฮะอันนี้ได้ทำการแกะซองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโอเค เรามาเปิดดูกันเลยฮะ อ่ะโอเค เราก็ได้ทำการอ่าแกะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะฮะ ซึ่งอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะฮะมันก็การ์ดมันก็ไม่รู้สึกว่าต่างอะไรกับ deck ไกเซอร์ด้านมืดของ volume สามเลยนะฮะ deck นี้ก็เคยรีวิวไปแล้วนะฮะใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถ กดไปที่ช่องของผมแล้วก็สามารถไปย้อนดูกันได้นะฮะลองไป search ดูนะฮะ แต่ว่าใน deck นี้เนี่ยมันน่าจะให้การ์ดมาเก่งขึ้นเก่งกว่า deck ที่ที่แล้วนะฮะอ่ะเรามาดูกันเลยเรามาดูส่วนของเอ่อ extra deck ใช่ไหม มันก็ให้การ์ดมาเหมือนเดิมนะฮะมันก็จะมี Chimera Tech Force Dragon Cyber อีกกล้องโฟกัสหน่อยสิ Cyber Dark Dragon แล้วก็ Cyber End Dragon นะฮะ แล้วก็ Cyber Twin Dragon นะฮะ Chimera Takeover Dragon นะฮะเหมือนเดิมนะฮะมันก็ไม่ต่างอะไรกับ volume สามสักเท่าไหร่นะฮะเราเคยอธิบายความสามารถไปแล้วนะฮะใครยังไม่ได้ดูก็สามารถกด ตัวช่องแล้วก็ย้อนไปดูกันได้นะฮะโอเคเรามาดูส่วนของการ์ด monster กันบ้างดีกว่า อ่า Cyber Dark Q เคย รีวิวไปแล้วนะฮะ Proto Cyber Dragon ก็เคยรีวิวไปแล้ว อ่ะการ์ดใบนี้รู้สึกจะเคยเห็นอยู่นะมันชื่อ Armor Cyber หรือหรือเปล่านะถ้าจำไม่ไม่ผิดการ์ดใบนี้เนี่ยเคยเห็นไคเซอร์มันเอามาสวมให้ Cyber End Dragon อยู่แล้วก็มีเอฟเฟกต์อะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะฮะอ่ะเรามาดูตัวที่การ์ดใบนี้กันเลย Armor Cyber เนี่ยมีเลเวลสี่ดาวเป็นธาตุลมแล้วก็พลังป้องกันตั้ง สองพัน เลยนะฮะเรามาดูเอฟเฟกต์กันเลยกล้องโฟกัสหน่อยสิ turn turn หนึ่งครั้งในช่วง main phase ของเราเราสามารถใช้งานเอฟเฟกต์ ดังต่อไปนี้ได้หนึ่งอย่างนำการ์ดใบนี้สวมให้กับ Cyber Dragon หรือ monster fusion ที่มี Cyber Dragon เป็นวัตถุดิบในการฟิวชั่น ที่หงายหน้าอยู่บนสนามหนึ่งตัวหาก monster ที่สวมการ์ด ใบนี้ถูกทำลายจากการต่อสู้หรือถูก หรือจะถูกทำลายโดยผลจากเอฟเฟกต์ของการ์ดเราสามารถทำลายการ์ดใบนี้แทนได้ ก็คืออ่า เอามาสวมให้ monster ที่ชื่อ Cyber Dragon หรือว่า monster ที่มีวัตถุดิบ Cyber Dragon นะฮะ สวมให้ Cyber End ยังได้นะเออแล้วสามารถทำลายการ์ดใบนี้แทนการถูกทำลายของ Cyber Dragon อีกด้วยนะฮะ แล้วก็เอฟเฟกต์ที่สองก็คือไอ้กล้องโฟกัสหน่อยกล้องมันไม่ค่อยโฟกัส อ่า กล้องโฟกัสหน่อยสิ คือละหนึ่งครั้งในขณะที่การ์ดใบนี้ถูกสวมให้กับ monster เราสามารถเลือก monster ที่หงายหน้าอยู่บนสนามหนึ่งตัวจากนั้นลดพลังโจมตีของ monster ที่สวม หนึ่งพัน ผลยังคงอยู่แม้ว่าการ์ดใบนี้จะออกจากสนาม แล้วและหากทำสำเร็จให้ทำลาย monster ที่ถูกเลือก คือเอฟเฟกต์ค่อนข้างที่จะเก่งนะฮะอ่าค่อนข้างโกงนิดนึงนะฮะ ก็คือหมายความว่า อ่ะจ่าย life ทุยเดี๋ยว ไม่ไม่ใช่จ่าย life จ่ายพลังตัวเอง หนึ่งพัน เพื่อสามารถทำลายการ์ดอะไรก็ได้นะฮะทำลายมันบอกว่าทำลายอะไร ทำลายอ๋อให้ทำลาย monster นะฮะแต่ในอนิเมะเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่า ไคเซอร์เนี่ย เขาสามารถใช้ในการทำลายการ์ดเวทการ์ดกับดักการ์ด monster ก็ได้นะฮะแต่ในความเป็นจริงแล้วมันสามารถทำลายได้แค่อ่า monster card เท่านั้นนะฮะ วิถือว่าเก่งอยู่นะ แต่สมัยนี้มีคนใช้หรือเปล่า การ์ดใบนี้ก็ถือว่าเป็นการ์ดอ่าใช้ในการอ่าวัตถุดิบในการฟิวชั่นของ monster ได้นะฮะแต่ใช้กับธาตุแสงเท่านั้นนะฮะ Cyber Overlord เคยรีวิวไปแล้ว การ์ดใบนี้ไม่รู้จักนะ การ์ดใบนี้ก็เคยรีวิวไปแล้ว Cyber Laser Dragon เคยรีวิวไปแล้ว Cyber Valley รีวิวไปแล้ว Cyber Dragon แบบโทน art แบบ dark นะฮะ การ์ดใบนี้จำชื่อมันไม่ได้ Cyber Barrier Dragon เคยรีวิวไปแล้ว Cyber Phoenix ก็เคยรีวิวไปแล้วนะฮะ Cyber Dark Horn ก็เคยรีวิวไปแล้ว มันชื่อ Cyber Dragon ตัวอะไรอ่ะถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างไว้เลยนะฮะเพราะว่าบางตัวผมก็จำชื่อมันไม่ได้เหมือนกันนะฮะ <laughs> วิตัวนี้มีชื่อว่าไซ ซิน Cyber Dragon นะครับเดี๋ยวไม่ ไม่ใช่ Cyber Dragon ซิน Cyber End Dragon นะฮะเป็นธาตุมืดนะฮะ ถ้าเป็น Cyber Dragon เนี่ยมันจะเป็นธาตุแสงใช่ไหมแต่อันนี้เป็นธาตุมืดนะฮะ ซิน Cyber End Dragon มีเอฟเฟกต์ก็คือเมื่ออัญเชิญออกมาเดี๋ยวอ่านแป๊บนึง เครื่องจากเอฟเฟกต์นะฮะการ์ดใบนี้ไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติหรือเซตคว่ำได้การ์ดใบนี้ไม่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษได้วิธีอื่นได้นอกจาก remove Cyber End Dragon จากใน Extra Deck ของเราหนึ่งตัวออกจากเกม ตัวนั้นหนึ่งตัวเท่านั้น monster ที่มีคำว่าซินอยู่ในชื่อจะไม่ จะสามารถหงายหน้าอยู่บนสนามบนสนามได้เพียงตัว เดียวเท่านั้น หนึ่งตราบเท่าที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บนสนามของ monster ตัวอื่นบนสนามของเราจะไม่ถูกทำลาย จับอะไรเนี่ยจะไม่สามารถทำลายทำการโจมตีได้ สอง หากบนสนามไม่มีการ์ดเวท field หงายหน้าอยู่ การ์ดใบนี้จะถูกทำลาย ก็คืออ่า อ่ะอธิบายก่อน <laughs> ก็คือการ์ดใบนี้จะสามารถโจมตีได้แค่ตัวเดียวเท่านั้น แล้วก็ monster บน field ของเรามันจะไม่สามารถทำการโจมตีได้นอกจากการ์ดใบนี้นะฮะ แล้วก็ อ่า ถ้าเกิด เราไม่มีการ์ดเวทที่หงายหน้าการ์ดหรือเป็นการ์ด field อะไรก็แล้วแต่การ์ดใบนี้ก็จะสามารถก็จะถูกทำลายแทนนะฮะ Cyber Dark Eight ก็เคยรีวิวไปแล้วนะฮะ อ่ะ เรามาดูส่วนของการ์ดอ่าเวทกันบ้างดีกว่านะฮะ อ่ะ ก็ในส่วนของการ์ดเวทใน deck นี้นะฮะ ก็ ถือว่า อาจจะให้การ์ดเวทบางใบมาใหม่อยู่นะฮะ ใบแรกที่เห็นอยู่ก็น่าจะเป็นการ์ดก็เป็นการ์ด Power Ball นั่นเองฮะ ใช้ Monster Fusion จากบน field แล้วก็จากบนมือนะฮะ แล้วก็หลังใช้การ์ดใบนี้เสร็จพลังก็จะเพิ่มเป็น สอง เท่านะฮะ แล้วก็ หลังอ่าจบ turn แล้วเนี่ย พลังโจมตี damage จะมอบความเสียหายให้กับเราได้นะฮะ คงไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะนะฮะ การ์ดใบนี้ชื่ออะไรวะจำไม่ได้ชื่อมันยาวมากเลย การ์ดใบนี้มีน่าจะมีชื่อว่า Super Fusion นะฮะ อ่านถูกอ่านผิดนะ เป็นการ์ดความเร็วสูงนะฮะ เป็นการ์ดฟิวชั่นอีกใบหนึ่ง ในขณะที่การ์ดใบนี้ถูกสั่งใช้งานการ์ดเวทมนต์การ์ดกับดักและเอฟเฟกต์ของ monster จะไม่สามารถสั่งใช้งานได้ เมื่อการ์ดใบนี้ถูกสั่งใช้งานให้ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ แล้วอัญเชิญแบบพิเศษ monster fusion จากใน Extra Deck ของเราหนึ่งตัว โดยส่ง monster วัตถุดิบ ในการอัญเชิญฟิวชั่นที่ระบุไว้บนสนามของ monster เดี๋ยวไว้บน monster fusion ที่เราต้องการอัญเชิญจากบนสนามของผู้เล่น ฝ่ายฝ่ายใดก็ก็ได้ลงสุสาน อืมแป๊บหนึ่งนะ ก็คือทิ้งการ์ดตัวเองแล้วอัญเชิญ monster fusion จากใน Extra Deck ออกมาได้เลยหนึ่งตัวนะฮะ เรียก Cyber End ยังได้อะ แล้วก็ ส่งมอนก็คือแล้วก็ส่ง monster อ่าวัตถุดิบในการฟิวชั่นจากน่าจะเป็นจากบนบนสนามนะฮะ เอาลงสุสานแล้วก็ เรียกออกมาได้เลยนะฮะ สามารถเรียกอ่า turn อีกฝ่ายก็ได้หรือว่า turn เราก็ได้นะฮะ มันเหมาะกับการหมอบซะมากกว่านะฮะ แล้วก็ การ์ดเวทการ์ดกับดักและเอฟเฟกต์ของ monster จะไม่สามารถสั่งใช้งานการ์ดใบนี้ได้เลยนะฮะ เฮ้ย เก่งเกิน วิ deck นี้มันให้การ์ดไอ้นี่มามาด้วย การ์ดใบนี้มีชื่อว่า Cyber Dark Impact นะฮะ เป็น deck ที่เหมาะกับพวก deck สาย Cyber Dark Dragon นั่นเองฮะ เอฟเฟกต์การ์ดใบนี้ก็คือเมื่อการ์ดใบนี้ถูกถูกสั่งใช้งานฮะ ให้นำ Cyber Dark Horn Cyber Dark Eight และ Cyber Dark Q จากบนมือในสุสานและหรือจากบนสนามของเรากลับเข้า deck ของเราได้อย่างละหนึ่งใบ โดยให้นับว่าเป็นวัตถุดิบในการฟิวชั่น แล้วอัญเชิญ monster fusion Cyber Dark Dragon จาก Extra Deck หนึ่งตัว ก็คืออ่าให้เอาไซเบอร์ทั้ง สาม ตัวเนี้ยจากบนสนามหรือว่าจากบนมือเอาเข้า deck แล้วเรียก Cyber Dark Dragon ออกมาได้เลยนะฮะ เราไม่จำเป็นจะต้องเสียไปเสียเวลาใช้การ์ดฟิวชั่นใบนั้นเลยนะฮะ Photon Generator Unit ก็เคยรีวิวไปแล้ว Evolution Burst เคยรีวิวไปแล้ว อันนี้ก็เป็นการ์ดฟิวชั่นนะฮะ เป็นการ์ดฟิวชั่นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะฮะ ให้อัญเชิญ monster fusion ตัวนั้นออกมาโดยส่ง monster วัตถุดิบจากบนมือหรือว่าจากบนสนาม ก็เหมือนกับไอ้การ์ดฟิวชั่นเวอร์ชันก่อน อ่ะ หมดแล้วสำหรับการ์ดเวทนะฮะ เรามาดูการ์ดกับดักกันบ้างดีกว่า การ์ดกับดักให้มาสามใบนะฮะ การ์ดใบนี้ก็เคยรีวิวไปแล้วนะฮะ Attack Reflector Unit โอเค ก็มีประมีอ่าประมาณนี้นะฮะสำหรับ deck อ่าไกเซอร์ชุด Volume สี่ ของ deck ไกเซอร์กันอีกแล้วนะฮะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปกันด้วยแล้วกันนะฮะ ช่วงนี้ก็อาจจะทำคลิปช้านิดนึงเพราะว่าไม่ค่อยมีมีเวลาว่างงานบ้านก็เยอะนะฮะ งานการบ้านอะไรต่างๆก็เยอะเนาะ ถ้าว่างๆเนี่ยก็จะมาทำคลิปให้ดูนะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย